สวัสดีครับหลายคนมาครับบอกแนะนำให้พี่จ่าทำวิธีทำ2 ลิตรให้ดูหน่อยอ่ะไหนๆก็ทำแล้วนะครับจัดการให้เลยวันนี้จะพาไปดูการทำเตาเผาถ่านด้วยถัง200ลิตรนะครับตามครับผมสวัสดีครับคลิปนี้พี่จ่าจะมาพาทำเตาเผาถ่าน200ลิตรนะครับ พี่น้องหลายคนขอมา ก็ หาถัง200ลิตรมานะครับสักใบหนึ่งนะครับนี่ฝานะครับ เดี๋ยวถ่ายไปเร็วเลยนะฮะ ถัง2ลิตร1ใบนะครับหา center มันตรงกลางนะครับ หา center ตรงกลางแล้วก็เจาะรูนะครับเจาะรูให้เท่ากับเหล็ก แป๊บหรือเหลี่ยมเหล็กกล่องที่เราจะเอาเข้าไปนะครับเจาะให้ได้ถังนี้ตัดมาเพียงแค่1 เมตรอีก3 เซนก็พอนะครับเพราะว่าให้โผล่มาเล็กน้อย พอเราเจาะรูใส่เสร็จนะครับก็เชื่อมนะครับเชื่อมไฟอ่อนๆนะเพราะว่ามันเหล็กมันบางมากนะครับไฟอ่อนไปเรื่อยอันนี้คือด้านก้นมันนะฮะท้ายมันนะ ท้ายให้โผล่มาประมาณสัก3 เซนนะเผื่อผมจะเสริมแผ่นเหล็กนะครับเพราะว่าทำเตาตัวนี้ต้องให้มันต้องเสริมแผ่นเหล็กถ้าไม่เสริมแผ่นเหล็กนะครับได้ไม่กี่ครั้ง จ่าก็เลยใช้ตัวนี้ เหล็กหนา4 มิลนะครับมาต่อกัน นะครับจะตัดกลมแผ่นเดียวเลยก็ได้พี่จ่าก็หาเศษเหล็กพวกนี้นะครับ มาต่อมาแล้วก็เจาะรูให้เท่ากันเชื่อมตัว ถัง2 ลิตรก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยตัวนี้มาครอบจะครอบให้เลย ขอบมาเลยก็ได้นะครับขอบจะดีที่สุดนะครับอันนี้พอดีว่า ไม่ได้กำกับเองก็เลยเชื่อมข้างในก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเหล็กไฟจะปะทะตัวเหล็กนี้ก่อนนะครับจะไม่ ทำให้2 ลิตร ผุไวนะครับผุไวแต่ถ้าเราใช้แบบนี้เลยเนี่ยลองได้ใช้ไม่กี่ครั้งก็ผุนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่จะพาดูเรื่อยนะครับ นี่ครับ ต่อเหล็ก เรามาทำวงกลมตูดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ นำถังมาวางทาบนะครับ เพื่อจะให้วัดขอบด้านนอกนะครับ ตัวนี้จะวัดขอบด้านนอกนะครับขีดเส้นขอบด้านนอกแล้วก็ใช้ พัดมาตัดเราจะได้เตาที่แข็งแรงขึ้นหลายเท่าตัวเป็นร้อยครั้งเลยนะครับเหล็กนี้ทนมาก เหล็ก4 มิลตัวนี้นะครับ วัดเส้นที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็ไปตัดเป็นวงกลมหรือเป็นเหลี่ยมก็ได้แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ จะให้ตัดให้เป็นวงกลมเลย เอาไว้เชื่อมด้านนอกนะครับ แก๊สเราวัดออกมาประมาณสัก3 เซน2 เซน3 เซนก็ได้หรือ1 นิ้วก็ได้นะครับ วัดแล้วก็ใช้ลูกเชื่อมนี่แหละเจาะ นะครับ เจาะเป็นรูแล้วค่อยไปวาดเพราะอันนี้มาทาบแล้วค่อยวาดนะ ไม่งั้นมันจะนั่น ตรงนี้เราจะใช้ ลูกเชื่อมเจาะเลยนะครับ เพราะเหล็กมันบาง เจาะได้ถ้ามีโฮซอเป็นตัว30มิลก็ได้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เอาเพราะว่า มันเสริมเหล็กอยู่แล้ว ก็ค่อยๆลองยัดนะครับถ้ายัดไม่ได้เราก็ค่อย ไล่เชื่อมอีกทีนึงไล่เชื่อม พอได้แล้วนะครับ ก็เอาออกมาก่อนแล้วเราจะเอาตรงนี้มาทาบวาดรูปก่อนนะครับ เอาลูกเชื่อมออกก่อน เอาเชื่อมออกเอาเชื่อมออก เราต้อง คว่ำถังข้างบนขึ้นมานะครับ หงายถังขึ้นมา แป๊บหนึ่งตัวฝานะครับฝาลูกนี้ก็ต้องหา center มันเหมือนกันนะครับ center เหมือนกันแล้วก็ วัดนะครับวัดเท่าขนาดเท่าที่เราเหล็กที่เราต้องการใส่เข้าไปนะครับให้ตรง ส่วนตัวนี้เวลาเราเสริมเหล็กเนี่ย เราต้องวัด mark รูนะครับ เอาเมจิกมาเขียน เราต้องใช้เมจิกมา mark ไม่งั้นเราจะตัดเหล็กไม่ตรงกันนะครับ เมจิก ในกรณีเสริมเหล็กนะครับถ้าไม่เสริมเหล็กก็ไม่ต้อง mark นะครับก็สามารถเสียบท่อขึ้นมาได้เลย ดีนะครับทำเป็นแป๊บกลมนะครับ4 นิ้วจะวัดง่ายนะครับจะทำง่ายถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะหามุมฝาค่อนข้างยากเพราะว่าทรงกลมเนี่ยมันใส่ฝาง่ายนะครับ ได้ แผ่นเหล็กแล้วนะฮะเราก็ใช้พัดมาตัดเลยนะครับเป็นลูกหมูก็ได้เป็น หัวแก๊สตัดก็ได้นะครับ มาจุดนะครับ มาจุดที่เราเจาะรูถัง2 ลิตรเมื่อสักครู่นะครับเพื่อให้มันตรงกันไม่งั้นเราจะ วัดลำบากจะลำบากนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ ยกออกมาเลย ทีนี้เราจะเอาแผ่นเหล็กไปเจาะนะครับ ตัวฝานะครับ ถ้าเป็นวงกลมเนี่ยมันจะทำง่ายนะครับมันใส่ง่ายมากเลยนะ ใส่ง่ายมากนะครับนี่เสร็จแล้วเราทำเหล็กล็อกเอานะครับ ไปเจาะ รู เสร็จแล้วเรามาทำการเชื่อมตัวนี้เลยนะครับมาเชื่อมนี้เลยนะครับ ใช้ท่อแก๊สนะครับเชื่อมเลยนะครับเชื่อมข้างบนก่อนเลย
ด้านนี้เลยพี่
เชื่อมนี่ก่อนยึดนี่ก่อน
เสียงด้านนี้
มันยาวอ่ะ ถ้าเป็นกรณีเราเสริมตูดนะครับเราควรจะเชื่อมยึดท่อนี้ก่อนเดี๋ยววัดดูให้ดี2 เซนหรือเปล่า ให้โผล่ไปข้างล่างประมาณ2 เซนนะครับแล้วก็หาเหล็ก มาดามนะครับ แบบนี้ ให้ต่ำกว่าฝานะพี่น้องต้องให้ต่ำกว่าฝานะครับอย่าให้สูงเท่าฝาเพราะว่ามันจะปิดฝาไปแล้วไม่ได้แล้วก็แก๊สจะวิ่งมาอยู่ด้านบนนะครับ ประมาณสัก1 ถึง 2 นิ้วนิ้วครึ่งก็ได้นะครับ ทำการเชื่อม ที่พี่จะเชื่อมแบบนี้นะเพราะว่าจะให้ แนวท่อแก๊สมันตรงนะครับตรงขึ้นมา แล้วก็ให้แข็งแรงด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปไล่เชื่อมข้างล่างเอาตัวนี้ประกบได้เลยนะครับตัวนี้ที่เรา เจาะมาแล้วเนี่ยที่วัดได้นะครับ พอดีนะครับ แล้วไฟก็จะวิ่งปะทะเฉพาะเหล็กชุดนี้ ก่อนนะครับถัง2 ลิตรเราจะไม่พังง่ายนะครับ ทำการเชื่อมไว้เลย
ทำเพื่อการ
เราตัดแผ่นเหล็กมาได้นะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับให้มันอยู่เลยขอบหรือว่าชนขอบพอดีจะได้เชื่อมง่ายไม่ให้มันรั่วนะครับ นี่เราเจาะไว้แล้ว เราทำทีหลังนะครับตัวแผ่นนี้ใส่ทีหลังเราต้องใส่ประกอบตัวหลักก่อนก็คือตัว2 ลิตรก่อนนะครับยึดก่อน หลังจากนั้นนะครับเราก็หาเหล็ก ข้ออ้อยนะครับ มาดามตัวนี้ไว้นะครับยึดเพื่อเวลาที่เรา ใส่ฟืนเข้าไปนะครับใส่ฟืนเข้าไปเนี่ยท่อเรามันจะโยกนะครับจะโยกจะเบียดไปทางใดทางหนึ่งทำให้เราปิดฝายากนะครับก็ควรจะมีตัวนี้ยึดไว้นะครับโดยการที่ ใส่ฝาไปก่อนนะครับ เห็นไหมมันเอียงมาซ้ายมันเอียงมาด้านซ้ายนิดนึง เราก็กะได้เลย
ขาด ไป
นี่
พ่อเชื่อมไปห่อนเนี่ยมัน
กะขอบนะครับ นี่ก็กะเอา
บ่ละลาย
นี่นะครับ
ไปแล้วไอ้ที่ ก็ที่กับแผล
หรือไม่ก็ไปเชื่อมข้างล่างก่อนนะครับเชื่อมข้างล่างยึดไว้ก่อน ไอตัวท่อแก๊สนะครับ แล้วเราค่อยมายึดตัวนี้ ยึดกับข้างด้านข้างนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ ตัดประมาณนี้นะครับตัดประมาณนี้ จากนั้นดามเสร็จเราก็เอาให้ต่ำลงไป กว่าฝานะครับเพราะว่าจะไม่โดนฝาปิดนะครับก็เชื่อมยึดเลย พอเราเอาเหล็กล็อกนะครับต้องลองเอาฝาปิดดูด้วยนะครับปิดได้ไหมพอดีไหม ถ้าเชื่อมเลยไม่เอาฝาเทสก็ เดี๋ยวบิดเบี้ยวงอไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่ได้ ใครอยากจะทำน้ำส้มควันไม้นะครับน้ำส้มควันไม้ก็ทำแบบนู้นนะแบบที่พี่จ่าเคยแนะนำไว้ในคลิปนะครับไปย้อนดูเอานะครับ อันนี้ก็ทำต่อมาจากบริเวณนี้ได้เลยแล้วก็ไปเข้าห้องเชื้อเพลิงอันนี้พี่จ่าจะใช้เป็นแบบเบสิกธรรมดาทั่วไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้เซรามิกไฟเบอร์หุ้มนะถ้าไม่หุ้มเนี่ย รับรองได้
โอ้เกลือหลายอยู่เนาะ
โอกาสสุกแค่
เกลือหลายอยู่
ไม่ถึง 50% นะครับ
ได้อยู่
ก่อนที่เราจะหุ้มข้างล่างนะครับ เราต้องทำข้างบน body ของ2ลิตรให้เสร็จก่อนนะครับจำไว้นะครับอย่าเพิ่งไปหุ้มไปเชื่อมไม่งั้นมันจะ ทำงานยากนะครับ เราต้องให้แน่ใจว่าถังเราไม่รั่วก่อนนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นเสริม ตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับ หลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้ว สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะหงายมาให้ดู แต้มพออยู่นะครับแต้มพออยู่ ไปจัดกระบวนการข้างล่างนะครับพลิกถัง พลิกถังขึ้นมา หาไม้ประคองไว้นะครับ ให้ยาวประมาณแค่เมตรกับอีก3 เซนเท่านั้นนะครับ ทีนี้ตัวนี้เราก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเรา ได้ทำการ mark ไว้แล้วนะครับ ไม่เชื่อมก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราเชื่อมก่อนแป๊บนึงเราเชื่อมตัวนี้ก่อนนะครับพี่จ่าลืมไปเอาแบบนี้นะครับ แบบที่พี่จ่าทำให้ดูนะครับ แล้วก็เชื่อมตัวนี้ให้อยู่ก่อนใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็หาวิธีดำให้ดี เพราะว่ามัน บางนะครับเหล็กมันบาง วัด center ฝานะครับ เราต้องหา ฝาที่ แบบนี้ยิ่งดีเลยนะครับ พี่น้องจะหา center ง่ายนะครับ เราก็วัดมุมเป็นมุมสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จุดตรงกลาง center อยู่ตรงไหนเราก็ ตั้งจุดแล้วก็วงเวียนวงออกมาให้ได้เท่ากับท่อที่เราจะทำการสวมใส่นะครับประมาณนี้ เราก็ใช้เวอร์เนียร์ปรับตรงศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ขีดรอบเลย พี่จ่าใช้เหล็กท่อ3 นิ้วกัลวาไนซ์นะครับ3 นิ้วกัลวาไนซ์เอาเท่าที่มีของนะครับ เสร็จ นะครับ แล้วก็เอาแผ่นเหล็กที่เราเตรียมไว้นะครับขึ้นมาเลย ตัวนี้ ครับ แล้วค่อยกดเอานะครับตัวนี้เน้นไฟจะปะทะตัวนี้นะครับ จะไม่ปะทะตัวแผ่นเหล็กของเรา ส่วนที่จะเสียบ่อยก็คือด้านนี้ของถังของเราที่จะเสียบ่อยนะครับ แล้วค่อยบีบเอา ไปตีให้มันตรงๆเอาแล้วกันนะครับพี่น้องนี่แหละคือวิธีทำนะครับคร่าวๆส่วนเซรามิกไฟเบอร์นะครับ พี่น้องก็ หุ้มเอาง่ายๆนะครับ ซื้อมาม้วนหนึ่งได้2ถังนะครับ ก็หุ้มมันจะได้60 เซนกับ30 เซนเพราะว่าแผ่นมันกว้าง60 เซนเนาะเราก็ หุ้มข้างล่างก่อนแล้วก็มัดลวดนะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็กรีดครึ่งหนึ่งมัด ลวดเหมือนกันแล้วก็ใช้สังกะสีหุ้มจบครับแค่นั้นเองนะครับพี่น้องทำง่ายๆลองทำดูนะครับ